มาดูขาเหียนเล่นกองทรายกันนะคะ วันนี้พี่มีน่าสิดึงเขาคอก
เดี๋ยวไปประตู
<laughs> เริ่มทะเลาะกับประตูแล้วนะคะ ตุลาน้อย ทรายเต็มหัว น้องไม่เข้าพี่มีนาก็ไม่เข้าเหมือนกันนะคะ ดูงวงน้อยๆของนางฝุ่นฝุ่น <laughs>
พี่ตาพี่ตาอะไรนี่น่าสามารถ ว่าลงมา
ดูมือน้อยๆของตุลานะคะ นั่งเหรียญทราย ปั๊บ
งามแท้นี่ก็งามแท้ เฮ้ยมันดูถอย
ทาแป้งก่อนตุลาทาแป้งดีๆ
ถอยถอยถอยไป ถอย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 
ทาแป้งสวยๆ
นั่นนั่นนั่น
<laughs> สอบเล่นไล่กัน ไปอีกแล้วไปกองไส้อีกเอาไปกองอันหญ้าอีกแล้ว
เริ่มมา เฮ้ยมึง
มีหน้าเอาน้องเขาคอก
กองใหญ่ เฮ้ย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 
ตุลามาเด้อมาเด้อ
ไปมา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  เร็วมามามา
รถมาแล้วรถมาแล้วมาทำแม่เข้าบ้าน
เร็วเร็วมึงไหม เฮ้ยไปไปมึงตายามันเฮ้ย
ตุลามาเด้อมาเด้อเข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว
โอ้เฮ้ยทำไม โอ้ย รู้ทำไม
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เรือไปเร็ว ตายลงแหวงแล้วเฮ้ย เอาไม่ได้เอา
<laughs>
มึงไม่รถมาแล้วเฮ้ยเร็ว
ไปยืนกลางถนนยังงั้นเข้าบ้านทำแม่
เอาเรือมาแล้วรถไปแล้ว
รถมารถมา
เฮ้ย รถชนหัวมันมาแล้ว
อย่าไปยืนกลางถนนแบบนั้นแม่ไป
มามา มามา มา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 
ไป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 เข้าบ้านไป
มามา มันเป็นยังไงเยอะมากฮะ โอ้ย ไปเลย พูดไปบอกไป ไปแล้ว โอ้ย
มีเด็กไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้
ไง ไปไปไม่ได้ไปผ่านทางไปเฮ้ยไปเฮ้ยต่อไป เฮ้ย เฮ้ยถอยไปว่ะถอย ไปไม่ได้ออกไปแล้ว
มีหน้าไปก่อนเลยน้องสิตามไป
ถอย ออกไปเถอะ ถอยไปอีก เฮ้ย
ไปไปไปเขาคอกเขาคอก
มาแล้ว ไปออกไปออกไปเลย แอะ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 ไปถอยไป
ลัดแม็กลัดซอยกันแม็ก
ไปเลยถอยไปอีก ถอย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 ไป
มีนาอย่าขวางน้องมีนา
ถอยถอย ถอยถอยถอยไปถอย เฮ้ย ยากไหมวะ
แม็กมารอปิดประตู
ที่ต้องยากแล้วเขาแล้วเฮ้ยถอย
<laughs> ไม่ยอมเขา ลอยออกทางไหม
ถอยไปไปไป ไปไป
กว่าจะเอาเข้าคอกได้ในแต่ละวันนะคะโอ้ย นี่นะคะ เข้ามาเล่นต่อกันในคอกอีกต่างหาก
มาสวมออกนะ
หาหมองออกหาหมองออกยางมาประตูอีกแล้ว
มามามา
เป็นวุ่นวุ่นวายๆทุกวันเลยนะคะ
มาไม่น่า เราหนีเลยชื่อเราต้อง
น้องไม่เข้าพี่ก็ไม่ยอมนะคะ ในแต่ละวัน มีเด็กหน่อยบ่อยากเข้าคอก แฮ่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 
เฮ้ย เฮ้ย มันมา เร็วเร็วเร็ว
มามามาตุลา
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ เอา เอา เวลามามามา
ลัดมาเลย
มามา มาทำมามา มาลามามือ
ไปเร็วๆเขาคอกเขาคอกอี
ไปพอเลยนั่นนั่นนั่น โอ้
โอ้ยบางคนไม่อยากเขาคอกเพิ่นก็นอน <laughs> ไม่อยากเขาคอกก็นอนเล่น มันย่าอีหลีเนาะ อุ้ยมันย่าสาไถแห้งตุลาหน่อย ไม่อยากเข้าคอกวิ่งมาก็นอนบนกองทรายนะคะทำท่าเล่นกองทรายต่อเลย
พอแล้วพอแล้วไปพอเลยพอแล้วไปเลยไป พอเลยพอเลย
ตดใส่อีก
พอเลย พอไป พอมือมือ มือมัน เอา เอาพอแล้ว ไปมา
มาเดี๋ยวจะเอาพี่มีนาออกนะคะ
มาถอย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 
ไปแล้วมาแล้วมาแล้วตัวน้อยๆแล่นมาอีกแล้ว
เอาเอาเอา เอา ต่อไป เฮ้ยพอแล้วมามา เฮ้ยมานี่นะ มามาเร็ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตุลาน้อยเข้าคอกเรียบร้อยนะคะ กว่าจะเอาเข้าคอกได้ในแต่ละวันโอ้ยจะได้ออกจากคอก ชุลมุนวุ่นวายมากๆเลยนะคะ ต้องล็อกใส่ลูกกลอนแล้วก็ล็อกกุญแจอีกรอบนะคะ ไม่งั้นพี่มีนาจะแก้ให้น้องออกมานะคะ
เก็บมาเลย เก็บมา
อันนี้พ่อควานจะผูกพี่มีนาไว้ข้างนอกนะคะ
มา
เก็บโซ่ให้พ่อควานแล้ว ถือโซ่มาให้พ่อควานผูกด้วย อุ้ยเล่นน้ำไหมเนาะ
ไปแล้วไปอีกกัน อีกแล้วมา ปล่อย
ขาเหียนเป็นจังไดขาเหียนหึ
ดูทำไมอีกมา เอา
กว่าจะเอาเข้าคอกได้ในแต่ละวันนะคะสามสาว ออกจากคอกได้ก็วิ่งเล่นกันทั่วเลยนะคะสองพี่น้องแม่วันดีเขาไม่ชอบอาบน้ำอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่บังคับให้อาบก็ไม่อาบนะคะสำหรับแม่วันดี
ก่อน
อันนี้ก็ผูกพี่มีนาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับครอบครัวตุลาวันนี้
ก็ยางไปกวนกวนออกมาหล่น
เล่นเหนื่อยกันแล้วนะคะสองพี่น้อง
กวนออกไหนที่ไหน
เข้าคอกได้ก็กินนมก่อนเลยนะคะ นั่งเมื่อย วิ่งเหนื่อยนะคะเล่นเหนื่อยกินนมเสร็จก็จะนอนนะคะปัตตานีเอา กินนมแล้วก็สินอนในปัตตานี มาดูเด็กหญิงตุลาดื่มนมกันนะคะ เล่นเหนื่อยนะคะอู้มีแต่ทรายเต็มตัว เวลาเล่นแบบนี้มีแต่ทรายเต็มตัวแต่เวลาเราป้อนกล้วยป้อนผลไม้นางชอบเอามาเช็ดขาตัวเองก่อนเอาเข้าปากนะคะ ทั้งที่ตัวเองก็มีแต่ทรายเต็มตัว เหมือนจะสะอาดแต่สกปรก
มาพี่กัน
โอ้หอบไปเบิดอีกแล้วแม่วันดีให้ลูกกินน้ำ ขาเฮียนดูแม่วันดีเขาขยับขารอนะคะเขาขยับขารอไว้ให้ตุลาน้อยกินนมนะคะ เอามาเขี่ยแม่เบิ้งอีก นั่งเมื่อยวันนี้เล่นเหนื่อยนะคะ กินนมเสร็จเวลาเราเปิดตลาดแต่ละวันก็หลับทีนี้ก็หลับนะคะ ดูแขนขานางเป็นป่องๆ
เยอะมือ
เมื่อยบอตุลาหึ อุ้ย มวนอกโลกมีแต่ทรายเต็มตัว ดูในหัว ดูหัวนางนะคะมีแต่ทรายทั้งนั้นเลยมีแต่ทรายในนี้เต็มตัวเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็เล่นทรายต่อ สักพักก็อ้าปากหาวด้วยปัจจุบันนี้ หาวนอน แม่วันดีก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะขอแต่มีของกินนั่งก็กินได้อยู่ได้ตลอดดูเหนียงตุลานะคะ อุ้ย เบื้องเหนียงเพิ่นออก วิ่งแต่ละทีนี่สะเทือนไปทั้งตัว พี่มีนาก็อยู่ข้างนอกนะคะ แก้มพี่มีนาเริ่มป่องแล้วตอนนี้ นี่นะคะ พี่มีนาก็จะกินอยู่ข้างนอก วันนี้ก็เอาสามสาวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เล่นกันเหนื่อยแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครอบครัวตุลาด้วยจ้า สวัสดีค่ะ